I just wanna love who you really are.
สวัสดีค่ะ จากร้าน The Aquartic นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแกะกล่องนะคะ ปั๊มลูกสูบนะคะ อันนี้จะเป็นปั๊มลูกสูบนะคะของ Hailea นะคะ ตัวนี้จะเป็น Hailea นะคะ รุ่น aco-208 นะคะ ตัวนี้นะคะกำลังไฟจะอยู่ที่ 25 วัตต์นะคะ ถือว่ากำลังไฟน้อยมากเลย แล้วก็กำลังปั๊มนะคะจะอยู่ที่ 45 ลิตรต่อนาทีนะคะ ตัวนี้จะลมแรงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นปั๊มลูกสูบอะเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูกันนะคะ เปิดมาอันแรกนะคะก็จะเจอคู่มือนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรา อธิบายไปเลยดีกว่า คู่มือจะเป็นภาษาจีนเนาะ อาจจะไม่เข้าใจ ขออนุญาตดึงขึ้นมา ก็จะมีโฟมรองกันกระแทกนะคะ ข้างในก็จะ เดี๋ยวตัวปั๊มเอาไว้ก่อนนะ 3 อย่างแรกเลยที่เปิดกล่องไปแล้วต้องมีนะคะ อย่างที่1เลย คือสายยางนะคะสายยางตัวนี้นะคะจะช่วยลดเสียงนะคะของปั๊มได้ด้วยนะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ จะเป็นท่อพักลมนะคะ ตัวนี้จะพอเราเสียบเข้าไปลมก็จะออก6ช่องนี้นะคะ สามารถแยกไปตามสาย แล้วก็วางไว้ตามบ่อได้นะคะ ถ้ามีหลายบ่อ แล้วตัวนี้ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือหัวทองเหลืองนะคะ หัวทองเหลืองนะคะ ก็จะเสียบไว้ตรงหัวปั๊มนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาดูตัวปั๊มกัน นี่นะคะ ตัวปั๊มเล็กกระทัดรัดนะคะ แต่ confirm เลยค่ะ ตัวนี้ลมแรงนะคะ 45 ลิตรต่อนาทีนี่ไม่เบาเลยเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่าไม่หนักจนเกินไปนะคะ ขนาดกำลังพอดีนะ สำหรับท่านใดที่ มีบ่อที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ต้องการกำลังลมเยอะมากเยอะนะคะ ก็ตัวนี้ก็โอเคเลย ลมนะคะจะเข้าทางนี้นะคะ ลมจะเข้าทางนี้นะคะ แล้วก็ออกทางนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะคะของตัวปั๊ม บางท่านสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมปั๊มลูกสูบนะคะ ถึงต้องเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ถึงต้องเป็นครีบแบบนี้นะคะ ปั๊มลูกสูบเนี่ย พอเวลาทำงานไปนะคะ จะเกิดความร้อนเนาะ เพราะเป็นแอร์คอมเพรสเซอร์นะคะ พอเกิดความร้อนเนี่ย การที่มีครีบแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ ระบายความร้อนได้ดี ซึ่งปั๊มลมทุกปั๊มนะคะ ก็เกิดความร้อนได้อยู่แล้วค่ะ แต่ปั๊มลูกสูบจะค่อนข้างร้อนกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ เราก็จะหมุนทองเหลืองเข้าไปแบบนี้นะ เสร็จแล้ว เอาสายยางใส่กระท่อพักลม เดี๋ยวเราจะยังไม่เสียบสายยางเข้าไปที่หัวทองเหลืองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบให้ดูกันนะคะว่า ลมเนี่ยแรงไหม ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เอกลักษณ์ของปั๊มลูกสูบนะคะ ก็จะมีเสียงนิดนึงนะคะ แต่กำลังลมเขาจะแรงมากๆ เนี่ยค่ะ ด้วยความที่กำลังลม 45 ลิตรต่อนาทีนะคะ ลมก็จะค่อนข้างแรงเลย ดูจากเสียงลมได้เลยนะคะ อันนี้จะมีเสียงนะคะ แต่พอเราใส่สายยางแล้วก็ท่อพักลมเข้าไปนะคะ เสียงก็จะเบาลงโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เราก็ต้องเสียบ2อย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ถ้าไม่เสียบก็ดังนะคะ สายยางอันนี้จะยาวแค่ไหนก็ได้นะคะ อยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ปั๊มลูกสูบนะคะ aco-208 นะคะ กำลังไฟ 25 วัตต์ กำลังปั๊ม 45 ลิตรต่อนาทีนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามราคาการใช้งานได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ